โอ้ เมนูหยังครับวันนี้
วันนี้แกงหน่อส้มใส่เห็ดถอบครับผม
โอ้โห
ส่งท้ายฤดูกาลครับผมวันนี้
อ๋อ วันนี้ส่งท้ายฤดูกาลเนาะ
ครับ เพราะตอนนี้มันต้องเอามาสู่กั๋นแล้วเด้อ มันได้หอมนะ มันหลายแก่
สุดยอด สุดยอดเนาะเหรอ ปี้สุมตวยได้ก่อ
รู้ได้เลยครับผม
มา
อันนี้กับพริกไง
นะ เอ้า หอมขึ้นกล้องเลย
สับติดมือหน่อยเนอะ ปี้หนาน วันนี้นะมันค่ำเนอะ
เนี่ย หอมมีมือสับมันค่ำ <laughs> เอา แกะ แกะนั่นนะ หลับป๋าเนาะ ปี้ห่อป๋าแมคโครเรลหลากซอส สุดใจ
เออ รอบนี้ฮู้แล้ว
รอบนี้ฮู้แล้ว รอบนี้ฮู้แล้ว ป๋าแมคโครเรลหลอด ราดซอสมะเขือเทศ นั่น
ขนาดถึงแรงนะ ปากกักมันนะ
เอา บ่ต้องยงต้องยำ เขาจ้ำก่อนเนาะ ก็บอกแล้วนี่ไปแป๋งกับมาเลย
เออ กับแกล้มไปแล้วก็ได้
โอเค
โอเค
ว้า วันนี้ขอเนยดีกว่าเหมาะเหรอ